สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับ BNX2 นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำบวกกับอัปเดตโปรอินเทอร์เน็ตฟรีของเครือข่าย TrueMove h นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาสมัครเน็ตของ TrueMove อยู่สามารถรับชมในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมแนะนำให้ทุกคนนะครับผมดูให้จบนะครับเพราะว่าผมจะมาสอนรับอินเทอร์เน็ตในแอปตัวนี้ด้วยนะครับผมที่มีชื่อว่า TrueMove นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแต่ละโปรกันก่อนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสโปรไว้ให้กับทุกคนตรงนี้นะครับใครสนใจตัวไหนสามารถกดรับสิทธิ์ตามนั้นได้เลยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีมาให้ทั้งหมดอยู่ที่8ตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับผมก็กดดอกจัน878ดอกจัน365สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับแลกอินเทอร์เน็ต3กิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่30วันเองนะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับผมตัวนี้คุ้มมากเลยนะครับใช้งานได้1เดือนเต็มที่สำคัญก็คือเป็นเน็ตนะครับผมที่สามารถใช้ได้ทุกแอปเลยเดี๋ยวเราไปดูตัวที่2กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่2กดดอกจัน878ดอกจัน333สี่เหลี่ยม สำหรับตัวนี้นะครับแลกอินเทอร์เน็ต320 MB สามารถใช้งานได้นะครับผมอยู่ที่1วันนะครับหรือว่า24ชั่วโมงนะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูตัวที่3กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่3กดดอกจัน878ดอกจัน102สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับแลกโทรฟรีทุกเครือข่าย50นาทีนะครับ ก็สามารถใช้งานได้อยู่ที่7วันหรือว่า1อาทิตย์เลยนะครับผมตัวนี้คุ้มอยู่นะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนั่นเองนะครับใครที่เป็นสายโทรนะครับผมก็เหมาะเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวถัดไปเราไปดูตัวที่4กันบ้างนะครับ แล้วสำหรับตัวที่4นะครับทุกคนก็กดดอกจัน878ดอกจัน0987สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมสามารถใช้งาน True Wi-Fi ไม่อั้นนะครับผม1วันนั่นเองนะครับก็ลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนั่นเองนะครับเดี๋ยวถัดไปเราไปดูตัวที่5กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่5กดดอกจัน878ดอกจัน0977สี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับสามารถเล่นโซเชียลนะครับผมพวก LINE หรือว่า Facebook หรือว่าไถฟีดเบาๆได้อยู่ที่7วันนะครับเป็นเน็ตนะครับผมที่สามารถเล่นแอปพลิเคชันทั่วไปนั่นเองนะครับผมอาจจะไม่ได้แรงมากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่6กันบ้างนะครับสำหรับตัวที่6กดดอกจัน808สี่เหลี่ยม ตัวนี้อินเทอร์เน็ต15กิกสามารถใช้งานได้สูงสุดก็คือ30วันนะครับที่สำคัญนะครับสามารถเลือกรับนะครับผมเป็นแลกสิทธิ์แลกซื้อนะครับผมใน 7-Eleven ได้ด้วยนะครับก็ลองกดแล้วก็ดูข้อความดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่7กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่7กดดอกจัน177สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็เน็ตความเร็ว 150 KB นานอยู่ที่ 1 วันนะครับ เหมาะสำหรับการใช้พื้นฐานนะครับผมที่ไม่ต้องการความเร็วสูงมากนะครับ อย่างเช่นนะครับผมเช็คข่าวเบาๆหรือว่าไถฟีดนะครับผมประมาณนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 8 ตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับสำหรับตัวที่ 8 ตัวสุดท้ายกดดอกจัน 878 ดอกจัน 2 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับอินเทอร์เน็ตที่เราจะได้ก็คืออยู่ที่ 320 MB สามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะครับ ก็แนะนำให้กดสมัครให้ครบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับอินเทอร์เน็ตในแอปของ TrueMove โดยตรงบ้างนะ แล้วสำหรับวิธีการรับเน็ตโดยตรงนะครับ ผมมากดที่สิทธิพิเศษตรงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีแอปเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ มากดที่ True Point แลกเน็ตตรงนี้นั่นเองนะครับ ทุกคนนี่นะครับ ผมกดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็สามารถมาเลือกรับได้เลยนะครับ ผมมีหลายโปรมากมายนะครับ ก็นะครับทุกคนได้ทั้งซิมเติมเงินและก็ซิมรายเดือนเลยนั่นเองนะครับ มีทั้งโทรฟรีหรือว่าเล่นเฟซทั่วไปนะครับ ผมลองกดเข้ามารับกันดูได้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้กับทุกคนใหม่นั่นเองนะครับ